อันนี้มี
ครับครับวันนี้เป็นการ แถลงข่าวของสองสถานีคดีแรกก็คือของพื้นที่ปากเกร็ด ก็คือ เหตุเกิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมานายต่อพงษ์เนี่ยฮะที่ทางสื่อทราบไปแล้วว่ามีการ ยิง เสียวังทองจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับอาวุธปืนและรถยนต์คันประกอบเหตุคือหลังจากยิงเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้หลบหนีขึ้นไปที่บ้านแม่ ที่จังหวัดพิษณุโลกและฝ่ายสืบสวนของปากเกร็ดและก็สืบจังหวัดก็ร่วมกันกับสืบพิษณุโลกได้ทำการปิดล้อมกดดันจนสามารถจนสามารถจับกุมตัวได้นะครับ ในในที่อำเภอวังบัวทองวังทองนะครับจังหวัดพิษณุโลกซึ่งคดีนี้เนี่ยเป็นการเป็นการ ใช้อาวุธปืนนี้เป็นอาวุธปืนคันที่ที่ก่อก่อที่ยิงนะครับผู้ ครับปืนนะฮะฝ่ายผู้สาวใหญ่คลองข่อยได้รับแจ้งเมื่อเช้าเนี่ยตอนสิบโมงเช้าว่ามีชาวต่างชาติคือพม่าเนี่ย ถูกทำร้ายเสียชีวิต ฝ่ายสืบสวนของคลองข่อยก็สามารถติดตามจับกุมตัวได้ที่นครปฐม ที่นครปฐมท่อนไม้นะฮะเป็นอาวุธในการทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เราได้รับแจ้งเมื่อสิบโมงเช้าสองคนเนี่ย เหิมเกริมมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นลักษณะเหมือน เหมือนพวกแก๊งทวงหนี้ นะครับโดยที่มาเอาทรัพย์สินของผู้เสียหาย มาเอาเอาตัวผู้เสียหายไป
มาตรวจสดร้อนๆเลยครับสักครู่นี้เองครับ
นี่นี่เพิ่งจับได้มาสักครู่นะฮะแล้วก็ผู้เสียหายอาชี้เลยอาชี้เลย เขา
เอาเงินมาให้เขาสองแสนถ้างั้นเขาก็ไม่ให้กลับบ้านอะไรเงี้ย
เราเราก็ทำร้าย
ก็เขาต่อยสองทีครับ ตอนเช้าไปส่งลูกครับ อะไร
อาวุธปืนอันนี้ใช้ทำอะไร
เห็นลูกปืนครับตอนออกมาครับขึ้นรถกับเขาเขาก็ดึงออกมา ครับ
เอง เออ ตอนแรกขอแสนนึงก็ไม่ยอมให้ วิ่งกันมา